สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ช่วงนี้เนาะเฮาก็บ่ได้ออกไปไหนเพราะเป็นช่วงของโควิด จิล่าก็อยากจะชวนเพื่อนๆไปเฮ็ดข้าวจี่กินกัน มาซอยจิล่าเฮ็ดเด้อค่ะ ตามไปดูเลยว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดไปกันเลยเด้อ
เรามาดูนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างค่ะ ข้าวเหนียวสองถ้วยตวงค่ะ ไข่ไก่ สองถึงสาม ฟอง เกลือนิดเดียวค่ะ ประมาณหยิบมือนะคะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาค่ะ กะทิประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เอาข้าวเหนียวไปแช่ประมาณหกชั่วโมงก่อนนึ่งนะคะ เราจะนึ่งข้าวเหนียวประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เรามาเตรียมไข่นะคะ เราตีไข่ให้เข้ากันแล้วก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ พอเรานึ่งข้าวเสร็จนะคะ ร้อนๆเราก็เอากะทิลงไปเคล้ากับข้าวนะคะ แต่ก่อนจะเอากะทิลงไปเคล้ากับข้าว เราก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาปั้นข้าวให้เป็นก้อนๆนะคะ เพื่อจะได้เอาไปจี่ค่ะ ปกติเราจะใช้เตาถ่านในการปิ้งข้าวจี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ เอ่อ เราไม่มีถ่าน เราก็ต้องมีการดัดแปลงโดยใช้เตาแก๊สเรานี่แหละค่ะ แต่เติมน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาข้าวที่เราปั้นเป็นก้อนๆนั้นลงไปค่ะ จี่อีกทีหนึ่งนะคะ พอข้าวจี่เหลืองเล็กน้อยนะคะ เราก็พลิกทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปชุบกับไข่ค่ะ แล้วก็มาจี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็พลิกข้าวจี่ทั้งสองด้านนะให้มันเหลืองทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะได้ข้าวจี่มาประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วข้าวจี่ทาไข่ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วกะสิเฮ็ดได้เหมือนจิล่าเลยเด้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จิล่าแน่เด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ